พอดีน้องได้เข้ามาดูที่ช่องเสียงชายแดน แล้วคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้พี่ได้พูดถึงเรื่องกองอาสารักษาดินแดน หรืออสให้ฟังด้วยครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมียศแบบไหน มีการสมัครมีการสอบอย่างไร พอดีแอดมินมีเวลาก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ ให้กับน้องให้กับผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ เพื่อการตัดสินใจเข้าสอบเป็นอสอีกต่อไปนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่กองอาสารักษาดินแดน เป็นองค์กรของรัฐสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล เป็นหน่วยงานที่มีลักษณะพิเศษ เป็นองค์กรกึ่งราชการ มีฐานะเทียบเท่ากองทัพต่างๆของกระทรวงกลาโหม อันนี้ก็หมายความว่าหน่วยงานนี้สังกัดกระทรวงมหาดไทย แต่ลักษณะขององค์กรมีฐานะเทียบเท่ากับกระทรวงกลาโหมก็คือทหารนั่นเอง กองอาสารักษาดินแดนเป็นกองกำลังกึ่งทหาร เป็นกองกำลังประจำถิ่น มีลักษณะคล้ายกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ ของสหรัฐอเมริกา จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายหรือฝากภารกิจให้กับกรมการปกครอง เป็นหน่วยงานขับเคลื่อนกิจการของกองการอาสารักษาดินแดน โดยมีสำนักงานอำนวยการกองอาสารักษาดินแดน เป็นส่วนราชการสังกัดกรมการปกครอง ทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการ นอกจากนี้ยังมีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กองทัพบกทำหน้าที่เป็นฝ่ายอำนวยการฝ่ายทหารนะครับ อส.สังกัดกระทรวงมหาดไทย ให้กรมการปกครองเป็นผู้ขับเคลื่อน อส.เป็นส่วนราชการสังกัดกรมการปกครอง กรมการปกครองก็เป็นฝ่ายอำนวยการ ส่วนกองทัพบกก็ทำหน้าที่ฝ่ายอำนวยการฝ่ายทหารนะครับ หรือพูดเข้าใจง่ายๆก็คือยุทธการการรบก็ขึ้นกับฝ่ายทหารนั่นเอง รูปแบบของอาสาสมัครรักษาดินแดน เป็นองค์กรของรัฐ มีฐานะเป็นนิติบุคคล เป็นกองกำลังกึ่งทหาร ที่ตั้งกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน กองบัญชาการตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร มีคำขวัญว่า ปวงข้าอสขอตั้งสัจจาจะปกป้องภาราจนสิ้นใจ วันสถาปนา วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี วันประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด การปฏิบัติภารกิจสำคัญในวันนี้ เรื่องความไม่สงบในชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย และชายแดนไทยเมียนมา ส่วนผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ยศนายกองใหญ่ มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โครงสร้างหน่วยกองอาสารักษาดินแดน มีลำดับการบังคับบัญชา เหมือนกองทัพ และมีชั้นยศเหมือนทหาร คือเป็นพลเรือนที่ติดยศเหมือนทหาร มีภารกิจและบทบาทหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คือ รักษาความสงบร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจ ปราบปรามผู้กระทำความผิดกฎหมาย ฝ่ายปกครองระดับจังหวัดก็ตั้งแต่ผู้ว่าราชการลงมาเลยนะครับ การเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึงการรักษาความปลอดภัยในสถานที่สำคัญ และการคมนาคม และเป็นกองกำลังส่วนหนึ่งไว้สำรอง ที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกองกำลังทหารได้ เมื่อมีการร้องขอทั้งในยามปกติและยามศึกสงคราม ตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หมวด เจ็ด มาตรา ยี่สิบเก้า ได้บัญญัติไว้ว่า เจ้าหน้าที่หรือสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ในระหว่างทำการตามหน้าที่ ให้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายลักษณะอาญา จึงไม่ใช่ผู้ช่วยเจ้าพนักงาน เหมือนอาสาสมัครทั่วไป และไม่ได้อยู่ภายใต้สังกัดกรมการปกครอง แต่เป็นเจ้าพนักงานองค์การของรัฐ ตามกฎหมายจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน อสในอดีตการที่ผ่านมา ในยามใด ศึกสงครามเข้ามาประชิด ขอบขันธสีมาสยามประเทศ พระมหากษัตริย์เจ้า ขุนทหาร และราษฎรผู้รักษาชาติบ้านเมือง ก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลาน อย่างเช่นเหตุการณ์ของรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือเหตุการณ์ชาวบ้านบางระจัน เหตุการณ์ของเมืองถลาง คุณหญิงจันและนางมุก หรือท้าวเทพสตรี ท้าวศรีสุนทร และเหตุการณ์เมืองนครราชสีมา คุณหญิงโม หรือท้าวสุรนารีอย่างนี้เป็นต้น ครั้งหนึ่ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์รศหนึ่งหนึ่งสองขึ้นทำให้สยามประเทศต้องเสียแผ่นดินฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส เนื่องจากสยามมีกำลังทหารและอาวุธไม่เพียงพอต่อการต่อสู้กับฝรั่งเศสได้ เพราะได้มีการเลิกทาสไปแล้ว จึงไม่สามารถเกณฑ์กำลังไพร่พลได้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารทรงได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดาทรงเสียพระทัย และทรงมองเห็นว่าสยามเราไม่มีกำลังพลเพียงพอและไม่มีกำลังพลสำรองไว้เพื่อป้องกันประเทศจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารก็ได้เสด็จทรงศึกษาต่อยังต่างประเทศคืออังกฤษ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศและเสด็จกลับประเทศจึงทรงมีพระราชดำริจะจัดตั้งกองกำลังขึ้นเพื่อใช้ป้องกันประเทศในยามบ้านเมืองมีศึกสงครามโดยมีแนวคิดมาจากกองทหารอาสาของอังกฤษแต่ในขณะนั้นอาจจะยังไม่เหมาะแก่การตั้งกองกำลังจึงทรงให้แปรสภาพไปเป็นอย่างอื่นเพื่อมิให้ผู้ใดได้เข้าใจความหมาย และในเวลาต่อมาพระองค์เสด็จเสวยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนากองเสือป่าขึ้น มีพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาภิเษกเสือป่าณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระยศเป็นนายกองใหญ่ และทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกหมายเลขหนึ่ง มีการพระราชทานธงชัยประจำกองเสือป่า คือธงสารทูลทวัต ซึ่งการจัดตั้งกองเสือป่านั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริตั้งแต่ครั้งดำรงพระอริสยยศเป็น พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อมีพระราชอำนาจสมบูรณ์หลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติจึงทรงริเริ่มจัดตั้งกองเสือป่าขึ้นทันที โดยปรากฏหลักฐานในกระแสพระราชดำรัส ที่พระราชทานแก่ประชาชนในพิธีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเฉลิมพระราชมณเฑียรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ความว่า การก่อตั้งกองเสือป่าขึ้นด้วยความมุ่งหมาย จะให้คนไทยทั่วกัน รู้สึกว่าความจงรักภักดีต่อผู้ดำรงรัฐสีมา อาณาจักร โดยต้องตามมติธรรมประเพณีประการหนึ่ง ความรักชาติบ้านเมืองและนับถือศาสนาประการหนึ่ง ความสามัคคีในคณะและไม่ทำลายซึ่งกันและกัน โดยก่อนที่จะทรงจัดตั้งกองเสือป่าอย่างเป็นทางการ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทดลองฝึกหัดทหารมหาดเล็กจำนวนหนึ่งที่วังสรานรมตามแบบอย่างที่พระราชประสงค์ ซึ่งการฝึกลักษณะนี้ได้รับอิทธิพลจากลูกเสือที่ถูกก่อตั้งขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยการรบแบบที่พระองค์สนพระทัยอย่างยิ่ง
ตื่นตอนเช้าเก้าโมง
คือสงครามกองโจร
สี
และการซ้อมรบในเวลากลางคืน
่สิบ หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน
ซึ่งถือเป็นการรบแบบใหม่ในสมัยนั้น นอกจากชื่อกองเสือป่าแล้ว
ข่าวพาทัวร์
ยังมีการจัดตั้งชื่ออื่นๆ
นั้นทำ ให้ใจ
ตามกิจกรรมและความเหมาะสมขึ้นเช่นว่า
เตือนให้ฉันต้องระวัง
กองเสือป่ารักษาพระองค์ หรือกองเสือป่าหลวง
เปิดหน้ากลางเพื่อ
กองเสือป่ารักษาแผ่นดิน หรือกองเสือป่ารักษาดินแดน ซึ่งอย่างหลังเป็นเสือป่าสำหรับข้าราชการสามัญชน และพลเรือนทั่วพระนคร ตามมณฑลโดยแบ่งเป็นสี่ภาค ดูแลตามกลุ่มจังหวัด ถือเป็นต้นแบบของตำรวจตระเวนชายแดนในเวลาต่อมา หลังจากทรงจัดตั้งกองเสือป่าแล้ว ยังมีพระราชดำริว่าควรมีสถานที่ใช้รวมตัวเพื่อประโยชน์ต่างๆ จึงโปรดเกล้า ให้มีสโมสรเสือป่าในแต่ละกองสำหรับเป็นที่ชุมนุม ประชุม สังสรรค์ เป็นที่เล่นกีฬาหลากหลายชนิด อีกทั้งเป็นที่อบรมสั่งสอนและปรึกษากิจกรรมเสือป่าด้วย สโมสรเสือป่าจัดตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บริเวณสนามเสือป่าปัจจุบันคือ สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ภายหลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด กิจการเสือป่าได้ซบเซาและยุติลงอย่างเงียบๆ โดยไม่เคยมีการประกาศยุบเลิกหน่วยงานอย่างเป็นทางการ แต่ปรากฏหลักฐานการสิ้นสภาพอย่างสมบูรณ์ เมื่อมีมาตรการพระราชบัญญัติให้ทรัพย์สินกองเสือป่าตกเป็นของคณะลูกเสือแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบสอง เพื่อโอนทรัพย์สินของกองเสือป่าให้ไปอยู่ในความดูแลของคณะลูกเสือแห่งชาติทั้งหมด คงเหลือแต่เพียงกิจการลูกเสือเท่านั้นที่ดำเนินสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบัน แม้กิจการเสือป่าได้เลิกล้มไปแล้วก็ตาม แต่แนวคิดการฝึกราษฎรให้เป็นกำลังสำรองเพื่อช่วยทหารป้องกันประเทศ จึงถือว่ากองกำลังเสือป่านั้นเป็นรากเหง้าหรือพื้นฐานของกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกระทรวงมหาดไทยในปัจจุบันนี้ อส อาสารักษาดินแดนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งกองอาสารักษาดินแดนนั้น สังกัดกระทรวงมหาดไทย มีการจัดโครงสร้างการบังคับบัญชาเหมือนกองทัพ และชั้นยศเหมือนทหาร โดยมีต้นแบบมาจากกองเสือป่า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดสร้างธงชัยประจำหน่วย เพื่อเป็นที่หมาย เป็นมิ่งขวัญ และเป็นที่เคารพขึ้น โดยเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงประกอบพิธีตรึงหมุด ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง และประกอบพิธีพระราชทานธงชัยประจำหน่วย หรือที่เรียกว่าธงประจำกองอาสารักษาดินแดน ณ ลานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งธง และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการพระราชทานธงประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด และพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดนเป็นครั้งแรก ดังนั้นกองอาสารักษาดินแดนจึงถือเอาวันประกาศใช้พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน คือ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาหน่วย ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาจนถึงเวลานี้ เราภาคภูมิใจในความเป็นไทย ในครั้งต่อไปจะพูดถึงเรื่องการแบ่งส่วนราชการของอาสารักษาดินแดน ตำแหน่งการบังคับบัญชา กำลังพลในสังกัด สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ยศกองอาสารักษาดินแดน บทบาทหน้าที่ภารกิจและอำนาจตามกฎหมาย ว่ามีอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะครับ น้องหลายคนมีความสนใจ อยากจะเป็นกำลังพล สังกัดกองอาสารักษาดินแดน เวลาเลิกงาน หรือมีเวลาว่าง ก็เปิดรับฟังกันได้เรื่อยๆ ให้มีความเข้าใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ